สวัสดีครับ พบกับเชฟหนุ่มนำโชค วันนี้วันที่กับวันพระที่ 30 เดือน 5 ปี 65 วันนี้ก็เช่นเคยครับทุกวันพระ ก่อนหวยรัฐบาลไทย แนวทางรัฐบาลไทยหรือสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยจะออกครับ เชฟหนุ่มก็จะมาจุดธูปขอเลขรัฐบาลไทย สลากกินแบ่งรัฐบาล ของงวดประจำวันที่ 1 มิถุนา2565 นะครับผม เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ใครชอบก็ตามไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะครับผม ก็จุดธูปขอหลวงพ่อ ทันใจนะครับ เดี๋ยวเชฟหนุ่มขอปรับกล้องนิดนึง งวดที่แล้วเชฟหนุ่มเสียดายมากไม่ได้ลงคลิปครับเต็มๆครับ วันนี้ก็ขอหลวงพ่ออีก สักหนึ่งงวดให้ขอให้ปังๆเฮงๆสาธุ ขอให้ออกเต็มๆเฮงๆครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม ใครที่ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับผม เชฟหนุ่มย้ำเตือนเสมอครับผม ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับผม สูตร ตัวนี้เป็นเลขธูปนะครับ วันนี้เป็นเลขธูป คืนนี้จะลงคืนวันที่ 30 เลยครับ แล้วพรุ่งนี้สายๆก็จะลงเลขสูตรคิดคำนวณของรัฐบาลไทย งวดประจำวันที่ 1 มิถุนา2565 ครับผม ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผม ใครชอบก็นำไปเป็นแนวทาง ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะครับ ตัวเลขมีเข้ามีหลุด ชอบก็นำไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะ เป็น อีกหนึ่งแนวทางอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับ FC พี่ๆน้องๆ ทุกท่าน วันนี้วันพระนะวันที่ 30 ขอให้เข้าขอให้ได้ขอให้โดนกันนะครับ วันนี้ คลิปอาจจะยาวนิดนึงนะครับผมก็ดูกันไปเรื่อยๆครับผม วันนี้ใครตามเชฟหนุ่มนำโชคก็ทั้ง ฮานอยแล้วก็ลาวถึงไม่ ลงคลิปแบบรีบๆ แต่วันนี้ก็แตกทั้งฮานอยทั้งลาวนะครับผม ฮานอยก็แตกลาวก็แตก01เอ้ย1991ครับ ข้างบน2ตัวบนเต็มๆครับ ใครที่ชอบก็ กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม ไหนๆฮานอยกับลาวเข้าแล้ววันนี้ก็ขอให้รัฐสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเข้าเต็มๆด้วยเถอะสาธุ วันนี้วันพระด้วยเนาะ ขอให้เฮงขอให้แตก สำหรับ FC ท่านใดที่ไม่ชอบนะครับ ก็ไม่เป็นไรก็เลื่อนผ่านเลยนะครับผม ก็ เอาเฉพาะคนที่ชอบคนที่ ชม ไม่คิดมากนะ ชมเพื่อความสนุกสนานเพื่อความบันเทิงนะครับ ตัวเลขมีเข้ามีหลุด เวลาเข้าก็ไม่ก็ ดีใจด้วยไม่เข้าก็ต้องขอโทษขออภัย เชฟหนุ่มไม่น่าจะเอาดนตรีใส่ครับก็ดูก่อนแต่ถ้าไม่มีดนตรีก็ใช้แบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะ ก็ดูเลขธูปไปเนาะ แล้วท้ายคลิปเชฟหนุ่มก็จะไปตัดเป็นชุดให้ด้วย หวยออกวันพุธเนาะ วันพุธที่1เดือน6ปี65นะครับผม สลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่1มิถุนายนพ.ศ. 2565นะครับ ดูเพื่อเป็นแนวทาง ถ้าคลิปยาวเชฟหนุ่มมันต้องใช้เวลาอัปโหลดคลิปนานมากครับเดี๋ยวนี้ เน็ตก็ไม่ค่อยจะดีเนาะ ทำคลิปให้สำหรับคนที่ชอบนะครับคนที่ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะครับผม ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์กดติดตามนะครับ ทั้ง FC เก่าและ FC ใหม่ FC เชฟหนุ่มก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นทีละนิดทีละนิดนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีขอยินดีต้อนรับสู่ช่อง เชฟหนุ่มนำโชคครับผม มีเข้ามีหลุดใครที่ตามมานานๆแล้วก็น่าจะรู้เนาะ วันไหนเข้าก็เข้า แต่ก็ยังไม่หลุดนะครับผม อาจจะเข้าน้อยคู่บ้างมากคู่บ้าง ก็ต้องมีปะปนกันไปเนาะ เราก็ ไม่ได้อาจารย์เก่งมาจากไหนนะเป็นสูตรคิดคำนวณครับได้สูตรมาก็ สูตรนี้เดินดีแต่บางคนอยากให้เชฟหนุ่มฟันรอบให้เชฟหนุ่มไม่ค่อยมีเวลาครับ ถ้ามีเวลาอยากฟันรอบให้ อยากฟันรอบเฉพาะกิจรอบพิเศษอย่างเงี้ยให้กับหวยฮานอยแต่เดี๋ยวหาเวลาสักหน่อยหนึ่ง เพื่อที่จะแยกรอบให้ด้วย รอบละ2นอยก็ยังดีเนาะ แต่แยกรอบให้ตัวแยกตัวเด่นว่าเด่นนอยไหนนอยไหนอย่างเงี้ยได้แต่ถ้าเกิดว่าจะให้แยกบนล่างเนี่ยโอ้โหนี่โคตรยากเลยครับ บอกตรงๆว่ายากมาก ก็เริ่มชัดขึ้นมาแล้วครับตัวที่2ก็ดูนะครับ ขอให้เข้าเฮงๆปังๆเต็มๆนะครับงวดนี้ ครับผมตัวที่3ก็กำลังจะมาแล้ว เดี๋ยวเชฟหนุ่มจะซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ สำหรับคนที่ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะครับผม ย้ำเตือนเสมอ ก็อย่าลืม สำหรับ นำไปเสี่ยงเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะ ก็ลองดูครับ เดือนนี้เดือนเกิดของเชฟหนุ่มนำโชคด้วยนะครับ ก็ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกท่านนะครับผม ก็เริ่มชัดแล้วเนาะ เริ่มจะชัดแล้วครับ ก็ลองนำไปพิจารณาดู สำหรับคนที่ชอบนะครับผมถ้าคนไม่ชอบย้ำเตือนเสมอไม่ชอบก็เลื่อนผ่านครับผม ครับผมตัวที่3เราก็จะเห็นชัดละ เดี๋ยวเชฟหนุ่มจะไปถ่ายไว้ใกล้ๆอีกหนึ่งรูปให้ดูนะครับผม ครับผมตอนนี้ก็น่าจะเห็นชัดกันแล้วเนาะ ตัวที่3ครับตัวที่3สาธุสาธุหลวงพ่อ ขอให้ลูกหลานมีโชคมีลาภกับวันพระด้วยนะครับ ให้ FC ทุกท่านเฮงๆปังๆรวยๆกัน ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลถูก ที่ รางวัลใหญ่ๆเนาะ สาธุ เชฟหนุ่มก็พูดไม่ค่อยเก่ง <laughs> ก็ดูเดี๋ยวดูรอดูหางหน่อยก็น่าจะเป็นตัวที่ใช่เนาะเดี๋ยวให้หมดเอาโอเคครับ เลขธูปก็หมดแล้ว ก็ขอให้ FC ทุกท่านเฮงๆปังๆนะครับผม เดี๋ยวเชฟหนุ่มขอถ่ายรูปนะครับ โอเคครับคลิปนี้เชฟหนุ่มก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆรวยๆนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม